สวัสดีครับนักเรียนก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับการเฉลยใบงานวันนี้เราจะมาเฉลยใบงานในเรื่องของการดำรงชีวิตของพืช เรื่องกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง นักเรียนต้องอ่านชื่อให้ถูกก่อนนะครับ กระบวนการนี้เรียกว่ากระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง นักเรียนอย่าอ่านว่ากระบวนการสังเคราะห์แสงนะครับ เพราะว่าเป็นกระบวนการที่พืชใช้แสงในการสังเคราะห์สารอาหารของพืช ภาษาอังกฤษเรียกว่า photosynthesis นะครับ สำหรับเรื่องนี้จะอยู่ในมาตรฐานตัวชี้วัดที่ ว หนึ่งจุดสอง มาตรฐานที่ หนึ่งทับหก สำหรับกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชนั้นนะครับ คือกระบวนการที่พืชจะต้องอาศัยสารประกอบคลอโรฟิลล์ที่อยู่ในคลอโรพลาสต์ ซึ่งภายในจะมีรงควัตถุที่มีสีเขียวนะครับ เพื่อที่จะช่วยดูดกลืนพลังงานจากแสงอาทิตย์ แล้วก็เปลี่ยนพลังงานนั้นให้เป็นพลังงานเคมีในรูปของสารประกอบอินทรีย์ ซึ่งก็คือกลูโคสนะครับ หรือว่าน้ำตาลกลูโคสนั่นเองนะครับ สำหรับในรูปนี้นะครับ นี่คือดวงอาทิตย์นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ ก็คือนี่คือพืช บริเวณส่วนที่มีสีเขียวของพืชเนี่ย ก็จะอยู่ในคลอโรพลาสต์ ซึ่งภายในจะมีรงควัตถุนะครับ ภายในใบพืชหรือส่วนที่มีสีเขียวเนี่ยนะครับ ก็จะมีรงควัตถุที่เรียกว่าคลอโรฟิลล์ ซึ่งทำหน้าที่ในการดูดซึม แล้วก็เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาในการเกิดปฏิกิริยา หรือเกิดกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนั่นเองนะครับ ซึ่งในที่นี้นักเรียนจะเห็นแสงนะครับ ปัจจัยที่สำคัญก็คือมีคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ มีแสง มีคาร์บอนไดออกไซด์ มีน้ำนะครับ แล้วก็มีคลอโรฟิลล์ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือลูกศรชี้ออกเนี่ย ก็จะได้น้ำตาลกลูโคสและแก๊สออกซิเจนนะครับ ทีนี้ สิ่งจำเป็นก็คือธาตุอาหารและน้ำ ทีนี้นักเรียนมาดูนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนที่สำคัญมากนะครับ ก็คือ เป็นสมการเคมีที่แสดงปฏิกิริยาการสังเคราะห์ด้วยแสงหรือกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชนะครับ ซึ่ง ปัจจัยที่มีผล หรือว่าเป็นสารตั้งต้นก็คือฝั่งนี้นะครับ จะมีคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำ แล้วก็ยังมีอีกสองอันนะครับ ก็คือจะต้องมี แสงและคลอโรฟิลล์ ถ้าหากมีแค่น้ำและคาร์บอนไดออกไซด์โดยไม่มีแสงและคลอโรฟิลล์ปฏิกิริยานี้ก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับ สำหรับในปฏิกิริยานี้สารตั้งต้นก็คือคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำนะครับ มีแสงและคลอโรฟิลล์เป็นตัวเร่งปฏิกิริยานะครับ ผลผลิตที่ได้คือน้ำตาลกลูโคส ออกซิเจน และน้ำนะครับ ทีนี้ ให้ความรู้เพิ่มเติมนะครับ อันนี้เป็นสมการเคมีที่ดุลแล้ว เราจะใช้คาร์บอนไดออกไซด์หกโมเลกุล ทำปฏิกิริยากับน้ำสองเท่านะครับ ก็คือ สิบสอง โมเลกุล เกิดปฏิกิริยานะครับ โดยมีแสงและคลอโรฟิลล์เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา เกิดสารประกอบอินทรีย์คือน้ำตาลกลูโคส มีสูตรโมเลกุลว่า ซี หก เอช สิบสอง โอ หก แล้วก็เกิด แก๊สออกซิเจนนะครับ หก โมเลกุล แล้วก็เกิดก๊าซ ที่เป็นไอน้ำอีก หก โมเลกุลนะครับ นี่คือสมการ ของกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับ อ่ะ เอาใหม่นะครับ สิ่งสำคัญนะครับในปฏิกิริยานี้ก็คือสารตั้งต้นในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงก็จะมี แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ น้ำ แสง คลอโรฟิลล์ นะครับ ผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นคือน้ำตาลกลูโคส ออกซิเจน และ น้ำนะครับ ก็นักเรียนก็อย่าลืมไปทบทวนกัน สิ่งที่นักเรียนจะต้องจดจำให้ได้คือสมการเคมี อะไรเป็นสารตั้งต้นในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง อะไรเป็นผลผลิตหรือผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากกระบวนการนี้ นักเรียนลองไปทบทวนแล้วก็จดจำให้แม่นยำนะครับ สำหรับวันนี้ ก็หวังว่านักเรียนคงจะได้ความรู้ในเรื่องของ โฟโตซินธีซิส หรือกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ก็ไปทบทวนกันนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า